ไฟล์เสียงชุดนี้เป็นของพันธกิจ Thaichenli ประเทศสิงคโปร์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นพระพรแก่ทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ ขอพระเจ้าอวยพระพร
อย่ากังวล
อยู่
ประทับอยู
เราจะร้องด้วยคำอธิษฐานของเรา
่ ท่ามกลางเรา
ให้พระเจ้าประทับอยู่ในจิตใจ
เมื่อเรารวมกัน
ให้พระเจ้าทรง
สรรเสริญพระนาม
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าทรงนำเราทุกคน
เราสัมผั
ทุกส่วนที่อยู่ในเรา
ส พระสิ
สรรเสริญพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงครอบครองความคิดจิต่ใจความเหนื่อยล้า
ริ ในที นี้
ความสดชื่นชมยินดี
ประทับอยู่
ขอพระเจ้าทรงอวยพร
ท่ามกลางเรา
ในบ่ายวันนี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงนำชีวิต
สถิตอยู่เหนือของฉัน
พี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ
พระส
ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณที่อยู่ที่นี่ได้สัมผัส
เสด็จมา
ในพระคุณความรักของพระองค์ตลอดไปด้วยพระองค์เจ้าค่ะ
เพื่อเยียวยา
อาเมน
และเพื่อไทยเรา
ทรงประทับ
ทรงประทับอยู่ในเรา ขอเคลื่อนไหวขอสำแดงพระประส
โอ้พระเจ้า
งค์ โอ้พระเจ้า พระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันค่า เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่โดยพระอ
ทรงประทับ
งค์ ทรงประทับอยู่ในเรา
ใช่แล้วพระองค์ค่ะ
ขอเคลื่อนไหวขอสำแดงพระประส
โอ้พระเจ้า
งค์ โอ้พระเจ้า พระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันค่า เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่โดยพระองค์
ทรงประทับ
ทรงประทับอยู่ในเรา ขอเคลื่อนไหวขอสำแดงพระประสงค์
โอ้พระเจ้าของเรา
โอ้พระเจ้า พระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันค่า เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่โดยพระอ
เราทั้งหลายเป็นคนใหม่
งค์ เราทั้งหลายเป็นคนใหม่
ใน
ในพระอ
เราทั้งหลาย
งค์
เราทั้งหลายเป็น
เราทั้งหลายเป็นคนใหม่ ในพระองค์
โอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าทรง ชำระจิตใจความคิดของเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะให้ เราทุกคน ที่จะ ให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงครอบครองพระองค์เจ้าค่ะในทุก สิ่งทุกอย่างพระองค์คำพูดความคิดจิตใจจิตวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะให้พระเจ้าผู้ทรง ดูแลเราพระองค์เจ้าค่ะ ขอสิ่งที่เป็นมลทินต่างๆที่จะหลุดพ้นออกไปพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือลูกของพระองค์ทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอ พระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ที่จะปกคลุมเหนือชีวิตของเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะไม่พลาดจากทางนั้นพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าใครคนหนึ่งคนใดอ่อนแรงขอพระเจ้าทรงชูขึ้นพระองค์เจ้าค่ะชูจิตใจขึ้นขอพระเจ้าช่วยเหลือพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะ ประทับอยู่ในชีวิตของเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยได้ช่วยทันพระองค์เจ้าค่ะ
อาเมน
ข้าพระองค์เชื่อว่า เราทุกคน จะอยู่ในทางพระบิดาเจ้าตลอดไป
อาเมน
จะอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ตลอดไปพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงนำด้วยพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ในวันนั้น ท่านจะกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะโมทนาพระคุณพระองค์ เพราะแม้พระองค์ทรงพระพิโรธต่อข้าพระองค์ความกริ้วของพระองค์ ก็หันกลับไป และพระองค์ทรงเล้าโลมข้าพระองค์ดูเถิดพระเจ้าเป็นความรอดของข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระเจ้าทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า
อาเมน
และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว เจ้าจะโพลงน้ำด้วยความชื่นบานจากบ่อแห่งความรอด และในวันนั้นเจ้าจะกล่าวว่า จงโมทนาพระคุณพระเจ้า จงร้องทูลออกพระนามของพระองค์ จงประกาศบรรดาพระราชกิจของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย จงเป่าร้อง ว่าพระนามของพระองค์เป็นที่เชิดชู จงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงกระทำกิจอันดีเลิศ ให้เรื่องนี้รู้กันทั่วไปในแผ่นดินโลก ชาวซิโยนเอ๋ยจงโห่ร้องและร้องเพลงด้วยความชื่นบาน เพราะองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลนั้นก็ใหญ่ยิ่งอยู่ในหมู่พวกเจ้าแล้วอาเมน อาเมน ขอบคุณพระเจ้าในค่ำคืนนี้ในบ่ายวันนี้พระองค์เจ้าค่ะให้เราทุกคนที่จะร้องเพลงด้วยความชื่นบานจากพระบิดาเจ้าให้จิตใจเราจะสดชื่นขึ้นเราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราจะรักใคร่กลมเกลียวกันพระพรพระบิดาเจ้าจะลงมาเหนือทุกคนพระบิดาเจ้าโอ้อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
อาเมนอาเมน ฮาเลลูยา
อาเมนอาเมนอาเมน
เยโฮวายีเรพระผู้จัดเตรียมพระคุณมาเหลือล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าเยโฮวายีเรพระผู้จัดเตรียมพระคุณมาเหลือล้นเพื่อข้า
พระเจ้า
พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จะฟังสัพพันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า เยโฮวายีเรพระผู้จัดเตรียมพระคุณมาเหลือล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าเยโฮวายีเรพระผู้จัดเตรียมพระคุณมาเหลือล้นเพื่อข้า
พระเจ้าทรงจัดเตรียม
พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า
เยโฮวา
เยโฮวายีเรพระผู้จัดเตรียมพระคุณมาเหลือล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าเยโฮวายีเรพระผู้จัดเตรียมพระคุณมาเหลือล้นเพื่อข้า
พระเจ้าทรงจัดเตรียม
พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า
พระเยซูเป็นพระเจ้า
พระเยซูเป็นพระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้า
พระเยซูเป็นพระเจ้า
เตรียมด้วยกัน
พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้าของเราราชา พระองค์ทรงครองด้วยความชอบธรรม พระองค์ทรงครองด้วยความเที่ยงธรรม พระองค์มีชัยชนะด้วยโลหิตอันล้ำเลิศ พระองค์ทรงเป็นองค์ผู้ช่วยให้รอ
พระเยซูเป็นพระเจ้า
ด พระเยซูเป็นพระเจ้า
อาเมน
พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้าของเราราชา
จากพระเยซูเป็นพระเจ้า
พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้ พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้าของเราประชา
พระองค์ครอบครอง
พระองค์ทรงครองด้วยความชอบธรรม
อาเมน
พระองค์ทรงครองด้วยความเที่ยงธรรม
อาเมน
พระองค์มีชัยชนะด้วยโลหิตอันล้ำเลิศ พระองค์ทรงเป็นองค์ ช่วยเรา
พระเยซูเป็นพระเจ้า
อาเมน เยซูเป็นพระเจ้า
อาเมนฮาเลลูยา
พระเยซูเป็นพระเจ้า
เป็นพระเจ้า
พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้าของเราประชา
พระเยซูเป็นพระเจ้า
พระเยซูเป็นพระเจ้า อาเมน พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้าของเราประชา
จงชื่นชมยินดี จงชื่นชม
ยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์อาเมน
อาเมน
จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์
สันติสุขของพระเจ้า
และสันติสุขแห่งพระเจ้าจะความจิตใจ
และสันติสุขของพระเจ้า
และสันติสุขแห่งพระเจ้าจะความจิตใจไว้ในพระองค์
อย่าทุกข์ร้อนเรื่องใด
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆและจงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์อาเมน
ๆต่อพระองค์
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆและจงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์
และสันติสุข
และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะคงจิตใจ
และสันติสุข
และสันติสุขแห่งพระเจ้าจะคงจิตใจไว้ในพระองค์
จงชื่นชมยินดี
จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์
จงชื่นชมยินดี
จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์อาเมน
และสันติสุขพระองค์จะลงมา
สุขแห่งพระเจ้าจะคงจิตใจ
อาเมน
และสันติสุขแห่งพระเจ้าจะคงจิตใจไว้ในพระองค์
อย่าทุกข์ร้อน
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์
อย่าทุกข์ร้อน
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์
และสันติสุข
และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะคงจิตใจ
และสันติสุข
และสันติสุขแห่งพระเจ้าจะคงจิตใจไว้ในพระองค์
จากความจิตใจ
ไว้ในพระองค์ จะคงจิตใจไว้ในพระองค์
เจ้
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในความรักมั่นคงของพระองค์พระเจ้า
พระเจ้าพระเจ้าโอ้พระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญของพระองค์
พระทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ
ท่ามกลางเราทั้งหลายที่นี่พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด
ก็ ร้อนใจสิ่งที่
ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงฟื้นฟูเราทั้งหลายทุกวันเวลาทุกเคยผ่านมา
ต่างที่รุมเร้าพระองค์เจ้าค่ะแต่พระเจ้าทรงช่วยเหลือพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญในความเมตตาความยิ่งใหญ่ในการช่วยกู้ของพระเจ้า
ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์เจ้าค่ะขอพระนาม ของพระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเรา
ทุกวันเวลาพระองค์เจ้าค่ะ สรรเสริญใน
เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สรรเสริญสรรเสริญพระนามอันเกรียงไกรของพระองค์
กิจการ อานุภาพใหญ่ยิ่งของพระองค์ทุก เรื่องราว
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ที่พระเจ้าทรงรักมนุษย์พระองค์เจ้าค่ะ รักมนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะ
สรรเสริญพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์
ฮาเลลูยาพระเจ้ามองมนุษย์แค่เหมือนเม็ดทรายเท่าเทียมกันพระองค์เจ้าค่ะ แต่พระองค์ทรงรักมนุษย์ทุกคนเพื่อทุกคนจะได้กลับมาหา พระบัลลังก์ของพระเจ้ากลับมาหาพ่อที่แท้จริงพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาเพราะว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดพระองค์เจ้าค่ะ
อาเมน
พระเจ้ายิ่งใหญ่ อาเมน
พระองค์เจ้าข้า ข้าเฝ้ามองดูด้วยยำเกรงเพราะพระองค์เองเป็นผู้สร้างจักรวาล เมื่อมองดูดาว เมื่อคราวยินเสียงฟ้าคำรามเห็นสีพระหัตถ์ของพระองค์บนท้องฟ้า
จิตข้าสรรเสริญ
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
จิตข้าสรรเสริญ
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
เมื่อข้าคิดถึง
เมื่อข้าคิดถึง พระเจ้าผู้ไม่ทรงเสียดาย
อาเมนฮาเลลูยา
พระบุตรองค์เดียวเสด็จมาเป็นผู้ไทย
อาเมนขอบคุณพระเจ้า
ถูกทรมานตรึงไว้บนกางเขนเพื่อข้า ข้าขอพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา
จิตข้าสรรเสริญ
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่
อาเมน
พระเจ้ายิ่งใหญ่
จิตข้าสรรเสริญ
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
เมื่อคิดกลับมา
พระคริสต์กลับมา ด้วยเสียงแตรดังก้องเวหา
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ
เพื่อมารับข้า กลับไปอยู่ในเมืองฟ้า ข้าจะกราบลง ที่พระบาทาด้วยทอง
ถ่อมด้วยถ่อมใจ
ใจ และสรรเสริญว่า พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่
จิตข้าสรรเสริญ
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
จิตข้าสรรเสริญ
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
สรรเสริญ
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่
อาเมน
พระเจ้ายิ่งใหญ่
จิตข้าสรรเสริญ
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย
พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
ข้าสรรเสริญ
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
พระเจ้ายิ่งใหญ่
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 จิตข้าสรรเสริญ
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย
พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
เรา กราบนมัส
มั ส การ คุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์ เราพบพระอง
เรากราบนมัสการ
ค์ เรา กราบนมัส การคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์ เราพบพระอ
ไม่มีสิ่งใด
งค์ ไม่มีสิ่
งได้ล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาน้อมวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์
เราเปล่งเสียงด้วยกัน
แสนประเสริฐที่พระสิริ ส่องเราด้วยพระคุณชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริ
เรากราบนมัสการ
ญ เรา กราบนมัส การคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศี เราพบพระองค์ เราพบพระองค์
เรากราบนมัสการ
เรา กราบนมัส การคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศี เราพบพระองค์ เราพบพระองค์ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่า
บอกพระองค์
กว่าที่ได้เข้ามาน้อมวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์
แสนประเสริฐ
แสนประเสริฐที่พระสิริ ส่องเราด้วยพระคุณชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริญ
ไม่มีสิ่งใด
ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกิน กว่าที่ได้เข้ามาน้อมวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์
แสนประเสริฐ พระองค์เจ้าค่ะ
แสนประเสริฐที่พระสิริ ส่องเราด้วยพระคุณชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริญ
ไม่มีสิ่งใด
ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกิน กว่าที่ได้เข้ามาน้อมวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ส่องเราด้วยพระคุณชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ชีวิต เราขออยู่เพื่อสร รเสริญ
พระบิดาเจ้าไม่มีสิ่งใดประเสริฐยิ่งกว่าพระองค์ ไม่มีสิ่งใดที่จะดีกว่าการที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์เจ้า โอพระบิดาเจ้าพระนิเวศของพระองค์เจ้าเป็นที่ที่เราทั้งหลายอะไรหาโหยหาที่ปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์เจ้า เราขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับวันนี้ที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าพระองค์ร่วมกัน ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ยังให้โอกาสให้ชีวิตให้ลมหายใจให้ความเป็นอยู่กับเราทั้งหลาย เราสรรเสริญเราขอบคุณพระองค์เราขอยกพระนามของพระองค์เหนือกว่าชีวิตของเราเหนือกว่าสิ่งใดๆที่เราทั้งหลายยึดเหนี่ยวอยู่นั้น เหนือกว่าสิ่งใดๆที่เราทั้งหลายมีและเราทั้งหลายกำลังมุ่งไปนั้นเรากำลังมุ่งไปหาพระองค์เจ้าเป็นผู้ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เราปรารถนาที่ยกย่องพระองค์เจ้าปรารถนาให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนเหนือชีวิตของเราทั้งหลาย ขอพระเกียรติพระสิริเป็นของพระองค์เจ้าสืบสืบไปเป็นเน็ต เราอธิษฐานในนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนเชิญพี่น้องนั่งลงครับ